สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ หัสนิยาย พลนิกรกิมหงวน โดย ปออินทราปาลิต ในตอนที่มีชื่อว่า ล่องฟ้า ตอนจบค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ถึงเสาร์เวลาเช้ามากๆ หยุดวันอาทิตย์1วันนะคะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันต่อเลยดีกว่า ดิเรกกล่าวถาม
นักบินรู้ที่อยู่เราอย่างนี้แล้ว เขาจะมีวิธีช่วยเหลือพวกเราต่อไปหรือไม่พล
นายพัชราพรพยักหน้า
เขาต้องรายงานให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองทราบ เพื่อจะได้มาติดตามค้นหาเราในป่านี้
นายแพทย์หนุ่มนิ่งอึ้งไปสักครู่
ถ้าอย่างนั้น เราควรจะพักอยู่ที่นี่เรื่อยไปจนกว่าคณะติดตามจะมาพบเรา
นั่นน่ะสิ พลเห็นพ้องด้วย
กันกำลังจะบอกพวกเราเดี๋ยวนี้เชียว ถ้าเราเดินทางต่อไปอย่างเดาสุ่ม พวกที่เขามาติดตามเรา อาจจะไม่พบกับเราก็ได้ เพราะเขาจะต้องมาตามแผนที่ที่นักบินทำไว้
นิกรพูดโพล่งขึ้น
อย่าเพิ่งยุ่งเรื่องอื่นเลยวะ กลับไปกินข้าวกันต่อไปเถอะพวกเรา กำลังกินค้างอยู่ทีเดียว
พลสั่นศีรษะช้าๆจ้องมองดูเพื่อนของเขา
แหม แกเนี่ยทำไมถึงได้ตะกละอย่างนี้นะกร
ในการุณวงศ์หัวเราะ
<laughs> ไม่ใช่ตะกละแต่มันยังกินไม่อิ่ม
สี่สหายพากันเดินกลับไปยังที่พักของเขา เจ้าแห้วแบกถุงตามไปด้วย เป็นอันว่า คณะเครื่องร่อนสี่สหายตกลงใจพักอยู่ที่เชิงเขาลูกนี้ จนกว่าพวกติดตามจะมาพบ ค่ำวันนั้นเอง ภายในบริเวณป่าสูงสงบเงียบ ดวงจันทร์คืน13ค่ำกราดแสงนวลไปทั่วบริเวณ อาหารเย็นผ่านพ้นไปแล้วเมื่อครึ่งชั่วโมงนี้ ขณะนี้เป็นเวลา 19 นาฬิกาเศษ พลกับกิมหงวนและดิเรกนั่งคุยกันเงียบๆอยู่หน้าเต็นท์ ส่วนนิกรนอนหลับสนิท เจ้าแห้วนั่งกอดเข่าอยู่ห่างๆ มีหน้าที่คอยสุมกองไฟไม่ให้มอด สายลมพัดโชยมาอ่อนๆ ได้กลิ่นหอมชื่นของกล้วยไม้ป่าจับอกจับใจยิ่งนัก ดร.ดิเรกกำลังคุยถึงเรื่องการล่าเสือของมหาราชาในประเทศอินเดีย
กีฬาล่าเสือเป็นที่โปรดปรานยิ่งของท่านมหาราชาทั้งหลาย ในเดือนหนึ่งพระองค์จะต้องพาข้าราชบริพารออกล่าเสือในป่า ทรงพาหนะช้างเสด็จไป มหาราชาองค์หนึ่งทรงพระนามว่าอับดุลราฮิมอาบูฮัมมัดจันทรกุมารมหานาที พอ
กิมหงวนขัดขึ้น
เอาแต่เพียงพระปรมาภิไธยย่อก็แล้วกัน มหาราชาอะไรกันวะชื่อยาวตั้ง2 กิโลเมตร
พอดิเรกเล่าต่อไป เสียงกลองก็ดังแว่วมาตามลม นิกรสะดุ้งตกใจตื่นรวดพราดลุกขึ้นนั่ง
เฮ้ยเสียงกลองใช่ไหมพล
นายแห้วลุกขึ้นวิ่งตือเข้ามานั่งรวมกลุ่มกับสี่สหาย
โอ๊ย รับประทานคนป่าเล่นงานเราแล้วล่ะขอรับ
ทุกคนตื่นเต้นตกใจไปตามกัน พลส่งปืนวินเชสเตอร์ให้กิมหงวนหนึ่งกระบอก พยักหน้าให้เพื่อนเกลอลุกขึ้นแล้วพูดเบาๆ
เตรียมพร้อมพวกเรา ชีวิตของพวกเราอยู่ในระหว่างอันตรายแล้ว
กิมหงวนว่า
สู้ตายเว้ย เรามีกระสุนปืนเล็กยาวอยู่50 นัด กระสุนปืนพกอีกคนละหลายนัด พอจะสู้กับมันได้ราวครึ่งชั่วโมง
เจ้าแห้วทำหน้าเหมือนกับจะร้องไห้
รับประทานหนีมันดีกว่าขอรับ ธรรมดา น้ำน้อยย่อมสู้ไฟไม่ได้ ถ้าขืนสู้มัน มันจับเราได้มันก็รับประทานเราเท่านั้น
พลหัวเราะฮือฮือ
เฮ้อ อย่าขี้ขลาดนักเลยเว้ยแห้ว ตายก็ตายด้วยกันสิวะ เราจะหนีไปทางไหนกันในเวลาค่ำคืนอย่างเนี้ย ตั้งมั่นสู้มันดีกว่า
เจ้าแห้วน้ำตาคลอ
รับประทาน เอาก็เอาขอรับ
ต่างคนต่างเตรียมตัวต่อสู้ เสียงกลองดังๆหยุดๆสักครู่หนึ่งความจริงก็เปิดเผยขึ้น เสียงกลองนี้คือเสียงโทนซึ่งพวกชาวบ้านป่าเล่นรำโทนกัน สี่สหายได้ยินเสียงร้องรำทำเพลงอย่างถนัด ทุกคนถอนหายใจโล่งอกและยิ้มออกมาได้
รำโทน
กิมหงวนพูดด้วยความดีใจ
ไปเว้ยไปเล่นกับเขาเถอะพวกเรา อุทโธ นี่มันใกล้หมู่บ้านพวกชาวบ้านป่าแท้ๆไม่ยักกะรู้
พลพยักหน้า
ไปก็ไป แต่ว่าใครจะเฝ้าข้าวของของเราล่ะ ให้เจ้าแห้วเฝ้า
ดิเรกพูด เจ้าแห้วสะดุ้งเฮือก
รับประทานไม่ไหวแล้วขอรับ ผม กลัวผี แล้วก็เสือด้วย ดีไม่ดีเสือคาบเอาไปรับประทาน
พลว่า
ฉันให้ปืนแกไว้หนึ่งกระบอก
เจ้าแห้วกลืนน้ำลายเอือก
ปืนยิงได้แต่เสือหรือสัตว์ป่า รับประทาน ผี ยิงไม่เข้าขอรับ
นายแพทย์หนุ่มหัวเราะกาก
<laughs> ผีสางที่ไหนกันวะแห้ว แกมันโง่อย่างช่วยอะไรไม่ได้เลย ฉันเป็นนักวิทยาศาสตร์ฉันรู้ดีว่า ผีไม่ใช่สสารไม่มีตัวตน เหลวไหลหลอกกันเล่น แกต้องทำตนให้เป็นคนทันสมัยอย่างพวกฉัน ฉันสี่คนเนี่ย ไม่มีใครกลัวผีเลย
นิกรฝืนยิ้ม กันกลัวเว้ย
อ้าว
ดิเรกอุทาน
คนสมัยใหม่อย่างแกกลัวผีด้วยหรือ
นิกรยักคิ้ว
ทั้งที่กันรู้ว่าผีไม่มี แต่มันก็อดกลัวไม่ได้
กิมหงวนส่งปืนวินเชสเตอร์กับกระสุนให้เจ้าแห้ว
เอาไว้ป้องกันตัว พวกฉันจะไปเล่นรำโทนเพื่อรู้จักกับชาวบ้านป่า เขาจะได้ช่วยเหลือพวกเราไปส่งให้พ้นป่านี้ แกต้องเฝ้าที่ที่พักอย่าหายไปไหน ข้าวของหายไปแกต้องรับผิดชอบ
เจ้าแห้วร้องไห้กระซิกกระซิก
แล้วตาเสือฆ่าผมเอาไปรับประทาน ใครจะรับผิดชอบและขอรับ
อาเสี่ยวหัวเราะ
<laughs> เสือมันก็ต้องรับผิดชอบแกนะสิ ถ้ามันสงสารเห็นใจแกมันอาจจะไม่กินแกก็ได้ แกให้เหตุผลกับมันดีๆก็แล้วกัน
นั่นแน่ เจ้าแห้วร้องลั่น
เสือรู้ภาษาคนด้วยหรือขอรับ
กิมหงวนตวาดแวด
ไม่ต้องพูดมาก จะยังไงก็ตามแกต้องเฝ้าที่พักนี่
พูดจบก็หันมาทางเพื่อนเกลอทั้งสาม
ไปเว้ยพวกเรา เอาปืนวินเชสเตอร์ไว้ซิที่นี่เถอะพลอย่าเอาไปเลย พวกชาวบ้านเขาจะตกอกตกใจ
พลพยักหน้าเห็นพ้องด้วย ส่งปืนเล็กยาวให้เจ้าแห้ว
อยู่นี่นะแห้ว
เจ้าแห้วร้องไห้โฮ
รับประทาน ไปเถอะขอรับ
สี่สหายหัวเราะชอบใจไปตามกัน เสียงโทนยั่วให้ทุกคนนึกครึ้มอยากจะเล่นกับเขา ต่างพากันเดินไปจากที่พัก บ่ายหน้ามุ่งตรงไปยังเสียงโทน เจ้าแห้วนั่งร้องไห้กระซิกกระซิกอยู่คนเดียว แต่พอสี่สหายลับสายตาไป เจ้าแห้วก็กระวีกระวาด รีบลุกขึ้น หากิ่งไม้แห้งโหมไฟให้ลุกคือ ป้องกันสัตว์ร้ายไม่ให้กล้ำกลายเข้ามา และเจ้าแห้วก็นั่งเหยียดเท้าอยู่หน้าเต็นท์ ถือปืนเตรียมพร้อม เหลียวหน้าเหลียวหลังลอกแลกตลอดเวลา ความเงียบและความมืดทำให้เกิดความกลัว อุปาทานคอยนึกไปว่า ภูตผีปีศาจกำลังคอยหลอกหลอนเขา เจ้าแห้วหายใจไม่ทั่วท้องจัดแจงบรรจุกระสุนเรียบร้อย คิดว่าจะเป็นสัตว์หรือคนหรือผีก็ตาม ถ้าจะเล่นงานเขาแล้วเขาจะยิงทันที เวลาผ่านพ้นไปครึ่งชั่วโมง เสียงน้ำค้างหยดต้องใบไม้แห้งดังอยู่ไม่ขาดระยะ เจ้าแห้วนั่งสับประงกงึกงึก อากาศในป่าสูงหนาวเย็น จักจั่นเรไรดังแว่วมาตามสายลม นานๆก็มีเสียงสัตว์ร้องเช่น ลิง ค่าง หรือชะนี เจ้าแห้วอยู่ในสภาพครึ่งหลับครึ่งตื่น เขาได้ยินเสียงผู้หญิงหัวเราะเบาๆดังขึ้นใกล้ๆเขา เจ้าแห้วใจหายวาบ ความรู้สึกบอกตัวเองว่า ผีเล่นงาน ดังนั้นเจ้าแห้วจึงไม่กล้าลืมตาขึ้นมองดูโลก พี่ พี่จ๋า หัวใจของนายแห้วแทบจะหยุดทำงาน ปืนเล็กยาวที่ถืออยู่หลุดจากมือ เขาประนมมือแต้ ปากพูดพึมพำแทบไม่เป็นภาษามนุษย์ ไปที่ชอบที่ชอบเถิดแม่คุณ เสียงหัวเราะของผู้หญิง 3-4 คนดังขึ้นพร้อมๆกัน นายแห้วขนพองสยองเกล้าวกลัวจนพูดไม่ถูก พี่ พี่จ๋า อย่ากลัวฉันเลยนะพี่ ร่างของเจ้าแห้วสั่นสะท้านคางกระทบกัน โอ๊ย ฉันกลัวจ้า อย่ามาหลอกหลอนฉัน หลอกทำไมกัน ไปเถอะจ้าแล้วฉันจะทำบุญกร วดน้ำอุทิศส่วนกุศลแผ่ไปให้ มีเสียงห้าวๆของชายคนหนึ่งพูดขึ้น
หลานชายเอ้ย พวกเราไม่ใช่ผีปีศาจหรอก เราเป็นคนเหมือนเจ้า ลืมตาขึ้นมองดูสิ
เจ้าแห้วสั่นศีรษะ เฮ้ยอย่า ไม่สำเร็จหรอก ลืมตาขึ้นแกจะได้แลบลิ้นปลิ้นตา ควักไส้ออกมาอวดฉัน พอดีฉันตกใจตาย ผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้น อะไร คนบางกอกแท้ๆทำไมขี้ขลาดอย่างเงี้ย เราไม่ใช่ผีหรอกเจ้าพี่ เจ้าแห้วมีกำลังใจดีขึ้นแต่ยังไม่ยอมลืมตา แฮะ อย่าโกหกนะ จริงๆพี่ฉันเป็นพวกชาวบ้านป่า ให้ดิ้นตาย จ้า คราวนี้เจ้าแห้วปลอบใจตนเองให้เข้มแข็ง ค่อยๆเผยอหนังตาขึ้น และเขาก็เห็นผู้หญิงสาว3คนกับผู้ชายอีก4คนยืนอยู่เบื้องหน้าเขา ทุกคนแต่งกายแบบชาวป่า เจ้าแห้วถอนใจเบาๆไม่ใช่ผีแน่นะ ชายผู้ที่มีอายุมากกว่าเพื่อนเอตโรเจ้าแห้วทันที
แล้วกันเว้ย คนแท้ๆแกพยายามจะให้เป็นผี แหกตาดูสิว่าข้ากับแกมีอะไรผิดแปลกกันบ้าง
เจ้าแห้วยิ้มแห้งๆ พวกลุงไปไหนกันมาจ๊ะ
ก็มาหาแกนะสิ นายของแกให้ข้ามาตามแกไปที่หมู่บ้านของเรา และให้ขนข้าวของไปด้วย ไปไอ้หลานชาย ไปกินเหล้าร้องเพลงกันตามประสาคนป่า นายของแกทั้งสี่คนกำลังรำโทนกันอย่างสนุกสนานทีเดียว
ไม่ต้องสงสัยว่าเจ้าแห้วจะปีติยินดีสักเพียงใด เขากล่าวถามชายชราเบาๆ มีเป็ดสูบไหมลุง หัวหน้าชาวบ้านป่าขมวดคิ้วย่น
อะไรวะเป็ด
กัญชายังไงเล่า ชายชราหัวเราะ
ฮะ ถมไปไอ้หลานชาย เราปลูกของเราเอง ฝิ่นก็มีให้แกสูบ ไม่ต้องมีบัตรประจำตัวก็สูบได้ รับรองว่าตำรวจไม่จับสรทของเราก็มีเยอะแยะ
สรท เจ้าแห้วทวนคำ
เออ สุราเถื่อนยังไงล่ะวะ โง่จริง
อ๋อ
เข้าทีมากลุง ไปสิลุง กรุณาช่วยฉันเอาข้าวของสัมภาระไปด้วยนะ ฉันคนเดียวเอาไปไม่หมดแน่
ชายชราพยักหน้า
ข้าพาไอ้หนุ่มและอีสาวเหล่านี้มาก็เพื่อจะช่วยขนของ ไปเถอะ ป่านี้นายของแกเขาบ่นแล้ว คืนนี้พวกเขาจะนอนค้างที่หมู่บ้านของเรา และพรุ่งนี้ข้าจะพาเข้าไปส่งในเมือง
นายแห้วยิ้มแป้น
ป่านี้อยู่ในเขตจังหวัดอะไรจ๊ะลุง
พูดพลางแก้เต็น
นี่นะเหรอ เมืองนครสวรรค์น่ะสิ
อ๋อ ระยะทางห่างจากในเมืองมากไหมลุง
ก็เอาการอยู่หลานชาย เดินในราวครึ่งวัน
ครั้นแล้วทุกคนก็ช่วยกันขนสัมภาระต่างๆของคณะสี่สหายคนละไม้คนละมือ ต่อจากนั้น ชายชราก็เดินนำหน้าพาไปหมู่บ้านซึ่งห่างจากที่นี่ประมาณ500 เมตรเท่านั้นเอง ที่หมู่บ้านของชาวป่า แสงใต้ส่องสว่างพรึบราวกับกลางวัน การเล่นรำโทนกำลังดำเนินไปอย่างสนุกสนาน หนุ่มๆสาวๆชาวป่าจับคู่รำกันอย่างกระโดกกระเดกแต่ก็คลึกครื้นดี หัวหน้าชาวบ้านพาพักพวกกับเจ้าแห้วมาถึงที่หมู่บ้านแล้ว พอเห็นเขารำกัน วิญญาณของนักรำโทนก็เข้าสิงหัวใจเจ้าแห้วทันที เจ้าแห้วทิ้งห่อของวิ่งเข้าไปที่วงรำโทน ใครต่อใครพากันมองดูเขา เจ้าแห้วปราดเข้าไปโค้งหญิงสาวรูปร่างแน่งน้อยคนหนึ่ง แม่งามคนนั้นโค้งตอบ มีหนำซ้ำทำตาหวานให้ด้วย ทั้งสองพากันออกไปรำกับเขาทันที พลนิกรกิมหงวนกับดิเรก ต่างจับคู่คนละคู่รำป้ออยู่ในวง สี่สหายเมาจนแทบไม่มีสติ พวกชาวบ้านป่าซึ่งมีอัธยาศัยใจคอโอบอ้อมอารี ได้ต้อนรับเลี้ยงดูอย่างเต็มที่ แต่สรทรุนแรงอย่างเกินไป ดื่มคนละนิดหน่อยก็เมาเป๋ พอโทนลงจบเพลง นิกรกับกิมหงวนก็ล้มลงกลางวงด้วยฤทธิ์เมา นายแพทย์ดิเรกวิ่งออกไปยืนอ้วกข้างพุ่มไม้ พวกชาวบ้านช่วยกันหามสองสหายออกไป เสียงหัวเราะอย่างครื้นเครงดังอยู่ตลอดเวลา เจ้าแห้วถูกลากตัวไปกินเหล้าแน่นอน คืนนี้จะต้องสนุกสนานอย่างเต็มที่ พลเดินโซเซเข้ามาหาดิเรก ยกมือลูบหลังนายแพทย์ดิเรก
เป็นยังไงวะ เมามากเหรอ
ดิเรกพยักหน้า
เออ เออ อย่าลูบย้อนขึ้นสิเว้ย ออกหมด ลูบลงสิ โอ้ เมาได้โหง เขตจนตายเชียว เหล้าเถื่อนเนี่ยมันแรงอย่างนี้นี่เองอะ
พลหัวเราะในตาปรือ
<laughs> กันก็แย่เหมือนกัน
สองสหายต่างมองดูหน้ากันแล้วยิ้มให้กัน
เจ้ากรกับเจ้าหงวนล่ะ ม่องเท่งไปแล้ว ลุงเชิดกับพวกของแก ช่วยกันหามขึ้นไปบนเรือนเมื่อสักครู่นี้เอง ปล่อยให้มันนอนเถอะถ้ามันเมามาก
ดิเรกกวาดสายตามองไปทางวงรำโทน ซึ่งขณะนี้ขึ้นเพลงใหม่แล้ว ดร.ณรงค์ฤทธิ์กระซิบกระซาบกับนายพัชราภรณ์
พล จีบผู้หญิงชาวป่ากันเล่นเถอะวะ ชวนไปนั่งคุยทางนู้นดีไหม แสงจันทร์และสายลมเหมาะยิ่งที่จะพร่ำพลอดความรักกัน
พลหัวเราะ
<laughs> แกเกี้ยวผู้หญิงเป็นเหมือนกันเหรอ
แล้วกัน ทำไมจะไม่เป็น
ลองดูนะ เกี้ยวเล่นสนุกสนุก ผิดนักก็พาไปกรุงเทพเลย เอาสิ เรื่องจีบผู้หญิงกันถนัดนัก ไป ไปหากันคนละคน ชาวบ้านป่าเราเนี่ย อัธยาศัยดีมาก พูดจาเรียบร้อยน่าฟัง แม่คนที่รำกับกันเมื่อตะกี้เนี่ย ไม่เลวเลยว่ะ สวยกว่าผู้หญิงกรุงเทพ ถ้าดัดเผ้าดัดผมทาปากเขียนคิ้ว สวมเสื้อกระโปรงทันสมัย ผู้หญิงกรุงเทพต้องอิจฉาแน่ๆ
ดิเรกคว้าแขนพลพาเดินไปทางวงรำโทน นายพัชราภรณ์เข้าไปยืนข้างสาวสวยคนหนึ่ง ซึ่งเป็นคู่รำของเขาเมื่อสักครู่นี้เอง
อ๋อเธอจ้ะ
หญิงสาวหันมาโปรยยิ้มให้พล อ๋อคุณพล ดิฉันขอตัวทีค่ะเหนื่อยเต็มทนแล้ว
ไม่ได้จ้ะ ฉันไม่ได้มาชวนเธอรำโทนหรอก แต่ว่าเธอจะรังเกียจไหมจ๊ะ ถ้าฉันจะชวนเธอไปนั่งคุยกับฉันทางโน้น
หล่อนยิ้มอายๆ <laughs> ไม่รังเกียจแล้วค่ะ
ขอบใจมาก
ดิฉันชื่อเอียดค่ะ
เพราะมากทีเดียว
เหรอคะ คุณยอดิฉันแล้ว ทั้งสองพากันเดินเคียงคู่กันไปจากวงรำโทน พลรู้สึกว่า คู่สนทนาของเขาเป็นหญิงสาวที่สวยสะครานตายิ่งนัก ทุกสัดส่วนงามพร้อม ปาก แก้ม คิ้ว คาง และทรวงอก พิษไหนไม่มีที่ติเลย หนุ่มสาวพากันมานั่งบนแคร่ไม้ไผ่ใต้ต้นไม้ใหญ่ต้นหนึ่ง แสงจันทร์ส่องสว่างไปทั่วอาณาเขต พลมองดูช่อกล้วยไม้ที่แซมผมหล่อน แล้วเริ่มต้นจีบทันที
พรุ่งนี้ ฉันจะลาเอียดไปแล้ว อยากได้กล้วยไม้ที่แซมผมเธอไว้เป็นที่ระลึก เอียดคงยินดีให้ฉันเป็นแน่
หล่อนยิ้มน่าเอ็นดู ปลดช่อกล้วยไม้ลงมาถือ กล้วยไม้ป่าพันเนี้ย ไม่มีราคาค่างวดอะไรหรอกค่ะ
ใครบอกจ๊ะ กล้วยไม้ป่าอย่างนี้สิเธอ เป็นดอกไม้ที่มีค่าควรถนอมนัก เบิกบานอยู่ในป่าในดง ส่งกลิ่นหอมหวาน ห่างไกลผึ้งและแมลงภู่
เอียดหัวเราะ <laughs> คุณช่างพูดช่างพูด
ก็เพราะเอียดนั่นเอง ทำให้ฉันช่างพูด
ทำไมคะ
ฉัน อย่าให้ฉันพูดเลยจะเอียด ฉันไม่อยากให้เธอโกรธฉันซะก่อนที่ฉันจะไปจากที่นี่ แต่เธอไม่โกรธ และอนุญาตให้ฉันพูด
อ๋อ มีอะไรก็พูดเถอะค่ะ ดิฉันไม่โกรธคุณเลย
อ๋อจริงๆเหรอจ๊ะ
พลถามโดยเร็ว ค่ะ นายพัชราภรณ์ยกมือจับมือหล่อนกุมไว้
เอียดจ๋า เธออย่าแปลกใจเลยนะ ถ้าฉันจะบอกเธอตามตรงว่า ฉันรักเธอราวกับดวงใจของฉัน เธอเป็นผู้หญิงที่มีอัธยาศัยถูกใจฉันมาก ฉันรักเธอตั้งแต่ฉันได้รู้จักและเห็นหน้าเธอ เอียด เธอรักฉันไหมจ๊ะ ตอบฉันสิว่า เธอรักฉัน และฉันจะพาเธอไปกรุงเทพ ไปอยู่ร่วมทุกข์สุขกับฉัน
หล่อนหัวเราะ <laughs> แหม ความรักของคุณทำไมถึงไวไฟนักล่ะคะ อย่ารักดิฉันเลยค่ะ ดิฉันกลัวคุณนันทาจะเล่นงานดิฉัน พลสะดุ้งเฮือก ยิ้มเจือนเจือน
เนันทาไหนจ๊ะ
ก็เมียคุณนะสิยังจะไก่อีก
เอ๊ะ แปลกจริง
แล้วพลก็ฝืนหัวเราะ
<laughs> ฉันไม่เคยรู้จักผู้หญิงที่ชื่อนันทาเลย
หล่อนยกนิ้วชี้จิ้มหน้าผากพลเต็มแรง ผู้ชายแล้วก็เป็นอย่างเงี้ย มีแล้วไม่รู้จักแล้ว คุณกิมหงวนแกบอกดิฉันนี่คะว่าคุณมีเมียแล้วชื่อนันทา พลผุดลุกขึ้นยืนพูดเร็วปรือ
ขอโทษนะจ๊ะ เอียดรอฉันที่นี่ประเดี๋ยว
หล่อนจับข้อมือเขาไว้ จะรีบร้อนไปไหนล่ะคะ พลขบเคี้ยวเคี้ยวฟันพูด
ฉันจะไปยิงไอ้หงวน
อุ๊ยตายอย่าไปทำเขาเลยค่ะ อี ไม่สปอร์ตเลยอะ และหล่อนก็ลุกขึ้นยืน นี่ค่ะ กล้วยไม้เอียดให้คุณไว้เป็นที่ระลึก ดิฉันจะจำไว้ว่า คุณพลเป็นเพื่อนหรือพี่ชายที่ดีของดิฉันคนหนึ่ง สิ้นปีนี้ ฉันจะไปกรุงเทพเพื่อสอบปริญญาตรี ดิฉันจะแวะเยี่ยมคุณที่บ้านพัชราภรณ์นะคะ พลลืมตาโพลง
เธอเป็นนักศึกษาด้วยเหรอเนี่ย
ค่ะ
ว้า อย่างนี้ฉันก็อายเธอแย่ ไม่เอาละฉันลาก่อน
พูดจบพลก็ผลุนผลันเดินไปจากแคร่ไม้ไผ่นั้น เอียดหรือละเอียดหัวเราะคิกคิก หล่อนเป็นลูกสาวของลุงเชิด ได้รับการศึกษาจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์และการเมือง ลุงเชิดเคยมีอดีตการรุ่งเรืองมาแล้ว มีบรรดาศักดิ์เป็นคุณพระ พอออกจากราชการก็มาตั้งหลักฐานอยู่ในป่านี้ พอใจในชีวิตที่สันโดษและสงบเงียบ เป็นที่เคารพรักของพวกชาวบ้านป่าทั้งหลาย พลพัชราภรณ์รู้สึกกระดากอายละเอียดมาก เขาเดินดุ่มๆมาทางวงรำโทน พอดีพบกับนายแพทย์ดิเรก
อ้าว คู่ของแกละหมอ
ดิเรกถอนหายใจยาว
เฮ้ย ไม่ได้ความ มีผัวแล้วมีลูก3 คน แล้วแกล่ะ
พลยิ้มแย่
ไม่ได้ความเหมือนกัน เจ้าหงวนทะลึ่งไปบอกหล่อนว่ากันมีเมียแล้ว
ต่างคนต่างหัวเราะแล้วพากันเข้าไปเที่ยวรำโทน ร่วมสนุกสนานกับพวกชาวบ้านป่า การเล่นรำโทนเป็นไปอย่างครึกครื้นจนกระทั่ง 24 นาฬิกา รุ่งอรุณของวันใหม่ นายเชิดได้จัดคนนำทาง3 คน นำคณะพักสี่สหายไปส่งในเมือง ทุกๆคนรู้สึกอาลัยพวกชาวบ้านป่ามาก พลพัชราภรณ์ได้ให้ปืนพก 9 มิลลิเมตรแก่นายเชิด 1 กระบอก เพื่อเป็นพยานแห่งความเคารพนับถือ การเดินทางออกจากป่าสูงไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น นอกจากว่า ในตอนสาย คณะพักสี่สหายของเราได้พบกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ กรมการอำเภอประมาณ10 คน ซึ่งพากันติดตามค้นหาเขา ดังนั้นพลจึงให้คนนำทางกลับได้ แล้วเขากับเพื่อนๆก็ไปกับคณะเจ้าหน้าที่ ถึงจังหวัดนครสวรรค์ราว 16 นาฬิกาเศษ ทุกคนอิดโรยไปตามกัน เจ้าหน้าที่ฝ่ายบ้านเมืองได้ให้ความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ความสำคัญของเรื่องล่องฟ้าไม่มีอะไรอีกแล้ว จึงขอสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ เรื่องราวของล่องฟ้าก็ดำเนินมาถึงตอนจบแล้วนะคะ ติดตามรับฟังตอนต่อไปได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ